<laughs> FC จ๋า มาเป็นกระสอบเลยนะจ๊ะ อย่าคิดนะว่ามันคือปลา <laughs> เธอบิ้วหมาน <laughs> จีจ๋า ดูซะก่อน ลุ้น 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 ได้ยินแต่เสียง มันคงไม่ใช่ปลาแล้ว โอ้โห แม่เจ้าเอ้ย อาจารย์บิ้ว อาจารย์บิ้วหมานหอยนะจ๊ะ FC จ๋า นี่คือหอยหอมทองที่อาจารย์บิ้วเรียก แล้วก็หรือไม่ อะไรนะ ที่พี่เขาบอกว่าหอยหวานญี่ปุ่น โอ้โห นี่มันคือหอยหวานญี่ปุ่น สายพันธุ์ นี่ อันนี้มันคือ ใช่ โอ้โห นี่มันหอย มันผสมกัน และไม่เข้าใจว่ามันไปกองกันอยู่ในนั้นได้ยังไงเยอะแยะ แล้วน้ำมันไม่ค่อยไหล แล้วมันคลานไปหากันได้ นี่มันเป็นหอยหวานส่วนมากเลย ส่วนมากจะเป็นหอยหวาน หอยหวานทั้งหมดเลย หอยเชอรี่มันจะคนละลายนะจ๊ะ FC จ๋า เนี่ย มันไม่ใช่หอยเชอรี่นะเนี่ย ดูลายมันดีๆ ลายมันจะขวางแนวนอน ให้สังเกตดีๆว่าเนี่ย หอยพวกเนี้ยลายมันจะมาทางขวางแบบนี้ หอยเชอรี่มันจะเป็นลายไปข้างหน้านะจ๊ะ FC จ๋า เนี่ยสังเกตไหมเนี่ย หอยเชอรี่มันลายมาอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะวิ่งมาแบบเนี้ย แต่หอยพวกเนี้ยมันจะเป็นลายขวาง เนี่ย มันจะขวางแนวยาว ถ้าสังเกตดีๆ แล้วก็ตัวของหอยเชอรี่อะ มันจะไม่เต็มและไม่อ้วนอย่างเงี้ย ส่วนมากปากมันจะแป๋ๆออกไป เนี่ย เห็นไหม ลายมันจะวิ่งเชิดไปข้างนอก ถ้าเป็นหอยเชอรี่ นี่มันคือ นี่หอยเชอรี่ ลายมันจะวิ่งออกข้างนอก นี่ไม่ใช่ นี่หอยหอม เนี่ย ถ้าปากแป๋ๆเชิดๆอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นลูกครึ่ง น่าจะเป็นหอมเชอ หอมเชอโข่ง หอยมันกลับกลายสายพันธุ์กัน เนี่ย แต่มันอ้วนๆทั้งนั้นเลย แกะดูตามัน แกะตามันออก แต่พวกนี้คือไม่ต้องห่วง พวกนี้คือหอยหวาน หอยหอมแน่นอน ชัวร์ เพราะสีมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นหอยหอมทองนะจ๊ะ CFFC จ๋า เต็มลำมะกังเลยทีนี้ นี่ มาแจ้แม่เจ้า FC จ๋า มันเยอะแยะมากมายเสียเหลือเกิน โอ้โห หอมทอง อันนี้คือมันคลายขี้ออกมาแล้ว นี่มันอยู่เป็นวันแล้วมันก็คลายออกมาแล้ว ตัวนี้คือหอยโข่ง หอยโข่งก็คือตูดมันจะไม่ค่อยแหลม แล้วหน้ามันจะอ้วน วู้ สายพันธุ์พวกนี้มันเป็นแปลกประหลาด โอ้โห สุดจ้าบเลยนะจ๊ะ FC จ๋า เยอะแยะมากมาย <laughs>